มาดูทางจังหวัดนครราชสีมากันบ้างค่ะ ทางแขวงทางหลวงโคราชนะคะ พร้อมรับหน้าฝนค่ะ สั่งเคลียร์สิ่งกีดขวางทางน้ำแล้วก็ในการดูแล 198 กิโลเมตรนะคะ เตรียมกำลังพลเครื่องจักรกลรับมือหนักค่ะ หากเกิดน้ำท่วมทางค่ะ นายรุ่งโรจน์สถิตค่ะผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 1 กล่าวว่าแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 1 นะคะดูแลรวมระยะทาง 698 กิโลเมตรเนี่ยซึ่งในช่วงฤดูฝนนี้นะคะก็ได้สั่งการให้ทุกหมวดทางหลวงทั้ง 7 แห่งค่ะติดตามรายงานสถานการณ์และก็ลงพื้นที่ดูแลเส้นทางจราจรนะคะให้กับประชาชนเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีซึ่งในทุกเส้นทางค่ะแขวงทางหลวงนครราชสีมา1เนี่ยได้มีการทำความสะอาดช่องระบายน้ำมีการตัดหญ้าค่ะกำจัดวัชพืชที่ขวางทางระบายน้ำท่อลอดสะพานรวมทั้งจัดเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรเครื่องมือเครื่องจักรวัสดุอุปกรณ์สะพานแบรี่สนับสนุนยานพาหนะอุปกรณ์การขนส่งพร้อมสนับสนุนการอพยพเคลื่อนย้ายประชาชนนะคะออกจากพื้นที่ประสบภัยหรือพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยค่ะเพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการจัดเตรียมป้ายเตือนป้ายแนะนำเส้นทาง ป้ายหลักนำทางค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะให้แก่ประชาชนที่ในกรณีเกิดน้ำท่วมสูงหรือว่าสะพานขาดไม่สามารถสัญจรไปมาได้ตลอดจนการตัดแต่งกิ่งไม้ในเขตทางค่ะเพื่อป้องกันกิ่งไม้ตกหล่นหักโค่นเมื่อเกิดพายุหรือว่าลมพัดรุนแรงค่ะ
ค่ะได้มีการเน้นย้ำให้ทุกพื้นที่นะคะปฏิบัติตามมาตรการรับมืออุทกภัยจัดเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องจักรอุปกรณ์เข้าประจำจุดพื้นที่เสี่ยงไว้ล่วงหน้าค่ะเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาและให้การช่วยเหลือประชาชนได้ในทันทีนะคะรวมถึงขอความร่วมมือประชาชนค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนเป็นพิเศษในช่วงที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะช่วงนี้ค่ะก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลและพื้นที่ลุ่มค่ะซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถแจ้งเหตุได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง 1586 ค่ะ พอพูดถึงพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลแล้วก็พื้นที่ลุ่มเนี่ยเป็นห่วงจังหวัดเลยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาข่าวจากทางจังหวัดเลยมาอัปเดตสักหน่อยแหละเพราะว่าถ้าฝนตกหนักเมื่อไหร่เนี่ยจังหวัดเลยมักจะมีน้ำป่าไหลหลาก
ค่ะ
ค่ะ